มาในบ้านก่อนครับ เราโดนล้อม
โดนไล่โดนไล่โหลโดนไล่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 โหล เยอะเป้าเยอะเป้า
ใจเย็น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 
เยอะเป้าเยอะเป้าเยอะเป้า
เออเยอะมากครับเยอะมากครับ
ในบ้านเคลียร์ครับ
ใจเย็นหมอใจเย็น
เอ้าล่วง
เพิ่งจะตื่นมาไม่กี่นาทีก่อนโดนระเบิดซะแล้ว
แปลงร่างแปลงร่างเหรอ Yeah. มารับน้องด้วยนะโอ้ย
ได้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 
อ่า missile เข้าคิวไปตั้งเยอะตาย
ลงมาบ้านก่อนครับมาบ้านมาบ้านคุณทุกคนมาเข้ามาในบ้านก่อนครับ เราโดนล้อม
โดนไล่โดนไล่โหลโดนไล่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 โหล เยอะเป้าเยอะเป้า
ใจเย็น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 
เยอะเป้าเยอะเป้าเยอะเป้า
เออเยอะมากครับเยอะมากครับเยอะมากเยอะมาก
ในบ้านเคลียร์ครับ
จะได้จะได้
โอ้ใจเย็นครับหมอใจเย็นใจเย็น
<laughs> พูดไปงั้นเลยครับผม
อ๋อครับผม นี่ขนาดแค่ไมค์ธรรมดานะเนี่ย
<laughs>
นี่ขนาดแค่ไมค์ธรรมดา
ทำไมเสียงระเบิดรัวจังอะ
ติดดัง ขนาดนี้
หมอต้องอยู่ในป้อม รอชุบคน <laughs> ไม่มีหอด้วย แต่กำแพงกับป้อม แตกแตกหนึ่ง
เสียงใคร
แตก
อะไรใครแตกอะไร
เพื่อนตายเพื่อนตาย
อ๋ออ๋อ แต่เสียงบอดแบบนี้คนมากเลยนะ
แจ้งนะ มีไทยคิดอยู่ในพื้นที่นะระวังด้วย
เอ้ยรถเราหายใช่ รถเราหายใช่ไหมคุณตะขบ เฮ้ยเจอรถแล้วเจอรถแล้ว
เอ้ยคุณมูบาทผมมีของขวัญให้
ครับผม
มาร์คเจ็บคอ sniper sniper
ยิงเลยยิงหมอ
ไม่รับของขวัญเลย
ยิงหมอ
ปิด
ยิงหมอ
เลเซอร์หน่อยฮะเจ็ตยิงไม่ได้
หมอทางนี้ หมอทางนี้ แต่ตามทางแล้วก็ลงมาเราจะแก๊สผมเอา แม่น
แต่ถ้าเรามาถามรถเราโดนบัสก้าไง
นั่นอ้าว
มาร์คตก
อะไรนี่50เหรอ เอ้านอนหัวแปะเลยตรงนี้ นี่นอนอยู่นี่ มาได้ไงนี่ มาได้ไงนี่
ชิปทีบอกตำแหน่งศัตรูไว้เลยนะฮะ ผมอุตส่าห์อุดไว้ ครับผม
ทีไป หายเข้าสุด มันน้อยวะ
เห็นรถต่อหน้าเลยเมื่อกี้ยิงไม่ทัน
โอ้ย
อุ้ยทับ
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ครับผมไหวอยู่
ครับผม
คุณตะขบข้างหน้าคุณตะขบข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไม่ไหวผมโดนกลางหัวเลยเมื่อกี้
ข้างหน้าเลย
เอ้ย ไหนดูซิมีอะไร อะอะไรวะ ยังไม่ถึงเหรอวะ
ลงลงลง ลง เดี๋ยวพึ่ง ไปหาที่ตู้ครับ
เอ้ยหอตก
คนไม่มาวะ
อะไรจ้า
ก็ HQ มีกล่องอาร์เซนอลอยู่นะครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอันนี้ของเยอะอันนี้ของเยอะคอนเทนเนอร์ลังเยอะคอนเทนเนอร์ลังเยอะของเยอะของเยอะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นหมอใจเย็นใจเย็น
มันโดดร่มมา
ฮะ เอาถ้าหมอแล้วหมอรออะไรยิงดิ
ไม่มีบ้องไงว่าจะยิงหมอ
ผมไปช่วยเอง
ใจเย็นคุณใจเย็น
วู้ฮู้
อะไรวะ เออโอ้โหปืนใหญ่ฟาดหัว โอ้ไม่คอนเทนเนอร์เราพังไปแล้ว อุ้ยฮอ ไม่
โอ้โหระเบิดกลางอากาศ
ไม่นะครับ
หมอช่วยเลยผมยิงให้
กลับมากลับมากลับมากลับ
เปิดกลางที่คิวไม่หาย
อาร์เซนอลอาร์เซนอลล่วง
หมอลงไปนอนแล้ว
ใจเย็นหมอใจเย็น
เอ้าล่วง งามไส้ งามแล้ว
ตอนนี้ enemy อยู่ตรงไหนครับ โอเคครับโอเค ได้ครับได้
ดูหมอด้วย
งามไส้แล้วรีบตื่นกันมาหาที่หลบก่อนเดี๋ยวผมช่วยเขาเองโอเคเด้อ
เราก็ตายแล้ว
ไล่
โอ้ไม่นะ
แทงเขา ฮะ
เอาสุนหมดเอง แม่งเอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
ฝาก เอาก็เวลาหมอมาหมอได้ชุบเลยนี่ไง
ชิบหายกระสุนหมด กระสุนหมด
ทีมต้องการแทง
อ้าวหมอตาย
ผมไปแล้วกระสุนหมดไปก่อนไปก่อน
อ่ะคุยกันนะหมอนะคุยกับคุณออโต้ไรเฟิลแมนนะหมอนะ คุยกันไปนะหมอ
กระสุนหมดแล้ว โอ้ย
เออต้องการหมอเรียกคิวครับผม
มาแล้ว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 รอแป๊บรอแป๊บไปช่วยคนอื่นมาข้างนอกแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
ข้างในเลยหมอข้างในเลย
หมอหมอ
จิ้มตูดจิ้มตูดปืนขึ้นมาจิ้มตูด
โอ้ขอบคุณครับคุณเต๋า
เจ็บบันเด้า
มือสั่นยิงไม่ได้เลย
บันเด้าบันเด้าบันเด้า
มาเลยครับ อ้าว
โอ้ยสู้สุดใจยอดมากนาย ยิงต่อ
ลงครับเดี๋ยวโดนพี่ตาย
อะไรวะเนี่ย
ตรงนี้พี่มีใครเป็น engineer บ้างไหมครับ
โอ้ ปัด ตลบ
โอ้ยเอ้ยบังไอ้เอ้ย
อ้าว ได้ด้วยเหรอปะ คาถาดินจา
อยู่เฉยนะอยู่เฉยนะรักษาอยู่รักษาอยู่อยู่เฉย
ใครจะถาม นินจาอะไร
หมูหวานเห็นไหม เปิดโมกเปิดโมก
ไม่เห็นอะ
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
ไม่เห็นอะเมื่อกี้อยู่ในบังเกอร์
โมกโมกเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แก๊งปุกปุยบนเนินเขานอก
ถ้า
HQ ครับต้องการครับผม
วางเลยวางเลยเดี๋ยวผมชุบเลย
ตอบอะไรนะเมื่อกี้
วางเลยวางเลยเดี๋ยวผมชุบไป วางเลยวางเลยวางเลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แองกาล่าคันนี้กำลังจะพัง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยใส่
คุณน้ำใจ ครับ ผมขอหยิบแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณครับคุณตะขบขอบคุณครับ
วะขโมยขโมย
ผมได้ยินนะครับผมได้ยินอยู่
23, form on me.
ผมว่าเอาไปให้เขาก็ได้ครับ
22, return to formation. 6, form on me.
ยิงอะไรกันทิปทีให้หน่อย
22, regroup. ทิปทีทิปทีตรงอาร์เซนอลอย่าเพิ่งเอาอาร์เซนอลโหล
อ่ะเดี๋ยวขอไปปิดรูก่อน
เฮ้ยเสียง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 เออ
sniper นี่หว่า
รถถังถอยเหยียบเพื่อนตายอ่ะ มีคนโดนครับ อันนี้หน่วยอาวุธนะครับ อยู่ในกลุ่มไหมครับ
อะไรนะครับ
หน่วย FF อยู่ไหมครับ ขอยืมคันชิดหน่อย
เราจะไม่มีใครเข้ามาได้
ไอ้นี่เจ็บไอ้นี่เจ็บ อ้าวล่วง <laughs> ล่วง
เอา ล้ม
เว้ยพวกมาไว้วะ
ติด วีข้ามไปครับกดวีข้ามบังเกอร์ไป ไลโน่แรดแคน ที่เป็นอาร์เซนอลนะ
ทนไว้ทนไว้ มีคุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย
ไป แคนที่เราเล่นบนกันแล้ว
มีคุ้มกันด้วย
เอ๊ะได้ยินเสียงใครร้องช่วยด้วยช่วยด้วย
ทำไมเกียร์คันนี้มันพังแบบเนี้ย ไม่ออกไปขายเลย
นั่นไง สามเหลี่ยมล็อกไปดิ
ดู
มีอะไร
ดูตรงนี้รถถังไว้
หาคนยิงอยู่เลย
อดทนไว้อดทนไว้ มีข่าวรู้มีข่าวฐานมีดูฐานเด้อ ตรงใครตรงมานะหมอ
มาแจวระเบิด
อ้าว อ้าวล่วงไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
อ้าวจบแล้ว
นั่น
เอาตาย
ไออีกลาย
อ้าว
อีกแล้ว
บีพอลิสบีพอลิสเอาเลย แล้วมันจะบุกเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรล่ะ
รถถังตรงชิดที่รถถังตรงชิดที่
โอเคเดี๋ยวผมยิงรถถังให้
ฮะ เขามันมีรถถังเนี่ยเหรอ
สวยสวยแตก
ขอบคุณครับ
รถถังมีร้อยจะมาสู้แรดได้ไง
รับสมัครคนปืนแบ็คฟิตครับผม มีใครอยู่ฐาน อยากเป็นคนปืน แบ็คฟิตนะครับกันชิปของประทัด
พี่เข้ามาพี่เข้า
ยิงอย่างเดียวครับ
อยากเป็นอยู่นะครับอยากเป็นบินมาแล้ว
ยิงอย่างเดียว
อ้าว
เดี๋ยวผมรอ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บ
อย่างเดียวเดี๋ยวผมบินนี่เอง สองคนก็ได้นะมันมีสองกระบอกไอ้สามกระบอก ที่นั่ง ว่างหนึ่งที่นั่งนะครับ
ไอ้เหี้ย วิ่งเหวิ่ง
อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมขี่รถไป
ผมเหรอ
อ่า
ผมอยู่หน้าเพจเลย
เอาเข้าไปครับหมอเข้าไป
โปเซล่าอันนี้ไม่ใช่ยาไม่ใช่ เครื่องบินขนส่งนะครับคือกันชิป
จิ้ม จิ้มโจ๊ะจิ้มโจ๊ะจิ้มโจ๊ะ
อ่าผมกำลังออกไปนะครับ
เหมือนจะมีคน เข้ามาหนึ่งคน
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไร
จิ้ม
นักบินไม่รู้ได้ไหมนะ คนปืนแบ็คฟิตว่างอีกหนึ่งครับ
ทำไมผมขึ้นไม่ได้ทำไมผม
ขึ้นแถว นั้นอ่ะได้ปะ
มาผมได้แล้วผมได้แล้ว
หรือไม่ก็ลองทางด้านหลังดู น่าจะขึ้นได้เหมือนกัน
เป็นไรเนี่ยคือไม่ได้เฉย
ยังไงมีคนขึ้นไปแล้วหนึ่งคน อ๋อเต็ม แคน
ครับ
เต็ม
อ๋อโอเคครับโอเค
เลิกอะไร เลิกอะไร
ก็ดีนะครับเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวผมจองที่ไว้ให้เลยไปเกิด
ได้ได้ได้
ก่อนเลย อันนี้
โอ้ย อะไรเพิ่มวะ โดนชิปทีช่วยด้วยช่วยด้วยโดนล้อม
โอ้ไปไม่ได้โอ้
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยผมมาช่วยเพื่อน
เดี๋ยวนะ
ปูน
ยานเกาะ
ตอนนี้แบ็คฟิตกำลังไต่ระดับความสูง
ไหนรถถังอยู่ไหน
ครับพี่ไก่
โอ้ยเยอะก่อน
ไหนรถถังอยู่ไหน
เหี้ย
อ้าว HQ complete ยังไม่ทันได้ยิงสักนัดเลย
เขาบนเขา
นี่ไง
อย่างมันเลยอ่ะ
เตียงยัง
ระเบิดไปแล้วเจอแล้วจัดการ
โอเคเคลียร์เรียบร้อย รถถังสีมองเท
แตก
เจ็ดรบกวน KAA ให้หน่อยครับแบ็คฟิตบินไม่ได้
ได้ครับ
ผมแตก
ขอเวลาสักครู่ขอเวลาสัก
ครับ
พี่ไก่พี่ไก่
ครับ
อ้าวโห จบแล้วครับ
เดี๋ยวสองคนนี้นั่งสบายกันเหลือเกิน
ขอโทษขอโทษมาช่วยไม่ได้เยอะโทษทีแตก
ไม่เป็นไรค่ะ
กินข้าวกินปลารักษาเนื้อ
ลากเครื่องบินใครวะเนี่ย
ครับ สองตอนนี้แบ็คฟิต standby แล้ว
แกตัดเสียงเพลงพร้อมกันเลยครับ หมดแก้วเลยมาหมดแก้วเลยมาแล้วนะ ตะบอดเสียหงเอาใครมาเสิร์ฟเรา
ไปแต่งตัวใหม่
โอ้ยมันเสิร์ฟ
ขอแรงฮิปฮอปหน่อย
เอาจริงจะเลิกคุยกัน เธอคนเดียว
อยากเต้นนะแต่กลัวตกเครื่องบิน